สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมาลองเขาเรียกว่า feedback เนาะ ไม่ไปบ้านเก่าแล้วครับ <laughs> มาลอง feedback ครับผมว่าใช้งานหน้าตู้จะหอนหรือเปล่านะ ตัวนี้ก็เป็นไมค์ยูโรเทคตองหนึ่งครับผม ก็เก่าแล้วแหละ ต้องปลดประจำการแล้วครับ อยู่ตรงนี้ไม่หอนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนดูครับผม หอนนี่อายเขาเลยนะ <laughs> สักครู่ครับพี่น้อง ตรงนี้หอนไหม Check one two ฮอฮอ check check หนึ่งสอง check one two ฮอฮอฮอเฮหนึ่งสองสามสี่ไอ้ยะ check one two two ทดสอบ สวัสดีครับ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ไทยแลนด์ ยังไม่หอนครับพี่น้อง เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า ยี่เขมร <laughs> Check one two ทดสอบทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้เฮ้ใครอยากรู้ทักมาครับผม Check one two ทดสอบ เดี๋ยวไปดูตัวเดียวก่อน เอาไปถ่าย นี่ครับ เป็น cross ดิจิตอลนะพี่น้องนะ เนี่ยถ่ายตรงนี้
นะเนี่ย
ตัวมันอ่ะ ใช่ใช่ จัดการด้วยตัวนี้ครับผม by M Audio Flex ครับ นี่ครับ ผมยังใช้งานไม่เป็นนะ แต่ก็มั่วๆไปครับผมก็ถือว่าใช้งานได้นะครับพี่น้อง ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ มีขายนะ มีจำหน่ายด้วยครับ <laughs> ขายของหน่อยพี่น้อง ใครสนใจทักมาครับผม
โอ้ย
อ่ะ วันนี้ก็นี่ครับ เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหน้าตู้อย่างนี้ไม่หอน ไปข้างหน้าก็สบายๆครับพี่น้อง ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ